สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับรายการของกิ๋นบ้านเฮาเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราก็จะมาทำเมนูไก่อบฟางนะครับผม นี่ครับวันนี้เราก็ได้ไก่มาหนึ่งตัวนะครับ เป็นไก่บ้านนะครับเนี่ยครับ ใส่หนึ่งกิโลนะครับผม เครื่องปรุงของเราก็มีนะครับเนี่ยครับก็จะมี เม็ดผักป้อมนะครับผม นี่ก็จะเป็นกระเทียมครับ แล้วก็เป็นตะไคร้นะครับผมแล้วก็ใบมะกรูดนะครับผม เอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ เอาละครับผมขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการหมักไก่นะครับผมเราจะใส่รสดีลงไปหนึ่งจ้อนนะครับผม แล้วก็ใส่น้ำมันหอยนะครับผม นี่ครับสามแม่ครัวนะครับผม แฮมน้อยก็จะเป็นสปอนเซอร์ให้เราแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ซอสปรุงรสนะครับผม นี่ครับ แล้วก็เอาเครื่องที่เราตำตะกี้ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ทำการ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ทิ้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เพื่อที่จะให้ซึมเข้าเนื้อไก่นะครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาใบมะกรูดนะครับ ยัดใส่ต้องไก่เลยนะครับ เพื่อให้มีกลิ่นหอมนะครับผม
ใจฉันมีแต่เธอมีแต่เธอคนเดียว
นี่ครับ
นอกจากเธอไม่แลเลี้ยวใคร
ส่วนใจฉันก็มีแต่เธอ มีแต่เธอทุกห้องดวงใจ จะอย่างไรไม่แปรฤทัยเปลี่ยนผัน
อาทิตย์จะสิ้นแสงโลกแห้งแล้งปานใด ไม่อาจแปรเปลี่ยนใจฉันนั้น
ครับผมขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาตำน้ำจิ้มนะครับผม ระหว่างที่หมักไก่นะครับ
ต่อให้ดินฟ้าพังทลายโลกสลายฉันนี้ไม่หวั่นไม่มีวันฉันจะผันแปรจิตใจ
พริกกระเทียมนะครับผม ตามความชอบเลยนะครับ
ใจสองเราเคล้าคลอกัน คงนิรันดร์จนฟ้าดินมาลายไป เราซึ้งกัน มั่นหรือไทย ไม่มีใครรู้ใจเท่าเรา ใจฉันมีแต่เธอมีแต่เธอคนเดียว นอกจากเธอไม่แลเลี้ยวใคร
ส่วนใจฉันก็มีแต่เธอ มีแต่เธอทุกห้องดวงใจ จะอย่างไรไม่มีวันคลายใจกัน
จะอย่างไรไม่มีวันคลายใจกัน
เอาละครับผม ตอนนี้ก็เซ็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้ำจิ้มของเรานะครับผม นี่ครับสีสันนะครับ ช่วงนี้ก็ไปดูบรรยากาศรอบๆนะครับผม เอาละครับผม ตอนนี้ก็ถึงเวลาของการทำไก่อบฟางแล้วนะครับผม นี่ครับจะมีขวดนะครับผม ฝังดินนะครับ ตั้งไว้นะครับผม หลังจากนั้นเราก็จะเอาไก่ของเรานะครับผม ใส่ลงไปเลยนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็จัดรูปทรงสักหน่อยนะครับผม เพื่อที่จะให้เวลาเราเอาปี๊บมาขอบจะได้ดูดีนะครับผม นี่ครับ ลำดับต่อไปจะเป็นการเอาปี๊บมาคลุมนะครับผม นี่ครับ แล้วก็กดนะครับผม เพื่อที่จะไม่ให้ควันเข้านะครับผม หลังจากนั้นนะครับ ก็ใส่ฟางลงไปเลยนะครับ
ใจฉันมีแต่เธอ มีแต่เธอคนเดียว นอกจากเธอไม่แลเลี้ยวใคร
ครับผมขั้นตอนของการอบฟางนะครับผมเราก็จะ
ส่วนใจฉันก็มีแต่เธอมีแต่เธอทุกห้องดวงใจจะอย่างไรไม่แปรฤทัยเปลี่ยนผัน
อบไปเรื่อยๆนะครับผมโดยใช้ไฟอ่อนนะครับผมเนี่ยครับประมาณนี้ครับ ก่อยๆใส่นะครับผม
อาทิตย์จะสิ้นแสงโลกแห้งแล้งปานใด
ปล่อยมันอบเนี่ยครับประมาณ สิบห้านาทีนะครับ
ไม่อาจแปรเปลี่ยนใจฉันนั้น
ต่อให้ดินฟ้าพังทลายโลกสลายฉันนี้ไม่หวั่น ไม่มีวันฉันจะผันแปรจิตใจ
เอาละครับผม ตอนนี้ก็ผ่านไปสิบนาทีนะครับ เราจะลองเปิดดูนะครับว่า
ใจสองเรา เคล้าคลอกัน
ไก่ของเรานั้นสุกดีหรือยังนะครับผมถ้าบ่สุกเราก็อบต่อนะครับผม
คงนิรันดร์จนฟ้าดินมลายไป
ครับผม เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับผม
เราซึ้งกัน มั่นหรือไทย ไม่มีใครรู้ใจเท่า
ฮ้อนครับ ฮ้อน
ใจฉันมีแต่เธอ
นี่ครับ
มีแต่เธอคน้เดียว
อู สุกแต่ตังบนนะครับผม
นอกจากเธอไม่แลเลี้ยวใคร
จะอี้นี่เราต้องอบแหมรอบหนึ่งนะครับผมประมาณแหมสักห้านาทีนะครับผมครับ
ส่วนใจฉันก็มีแต่เธอมีแต่เธอทุกห้องดวงใจ
อบต่อนะครับ
จะอย่างไรไม่มีวันคลายใจกัน
กดไว้เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ใส่ไฟนะครับผม เรื่อยๆนะครับ แหมประมาณสักห้านาทีนะครับ นี่ครับ เอาละครับผม ตอนนี้ก็ผ่านไปห้านาทีแล้วนะครับผม รวมกับอันเดิมนะครับ เป็นสิบห้านาทีนะครับผม เราก็จะมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับผม ว่าไก่ของเราจะสุกหรือจะไหม้นะครับผม ใจเย็นนะครับ เดี๋ยวผมเคลียร์นี่ออกก่อนนะครับ นี่ ขี้เถ้านะครับ มันจะเข้าไก่หมดนะครับ ต้องเคลียร์ดีๆนะครับผม ขั้นตอนนี้ใจห้อนมาได้นะครับผม บ้านไก่ของเราจะเปื้อนขี้เถ้านะครับผม นี่ครับ เป่าออกก่อน เอาละครับผม หนึ่ง สอง สาม นี่ครับผม เต็มใจนำเสนอเลยนะครับ สำหรับเมนูไก่อบฟางของเรานะครับผม สีสันน่ารับประทานมากเลยนะครับ สำหรับท่านใดนะครับผมที่ชอบคลิปนี้นะครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ และอย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ อ่ะยกยกเลยไปเลยยกไปเลย
นี่ว่าที่หายแบบคิดว่าชอบแต่อาจจะดังแล้ว ต้องด่ากับปะจะด่าเดี๋ยวก็ดังอ่ะ
ไอ้สัตว์ไอ้หน้าหี
เดี๋ยวแก้วมา
มาเลย
นี่ครับนี่จะลองจิ้มดูนะครับ นี่ครับ
ปิดเพลงกันด้วย
นี่แท็กซี่เดี๋ยวปะ
เออหม้อนะไปครับ เหนียวเหนียวจะข้นไก่นี่
นี่ครับ โอ้โห เป็นจะได้ครับเป็นจะได้
นี่กับเหมาะขนาด
อืมหม้ออยู่ ไก่ทำเหนียวครับเนาะ มันก็จะเข้ากับบรรยากาศนะครับพอบรรยากาศรอบๆ